ใหม่สุดในรุ่นเลขไมล์เพียง แปดพัน เท่านั้น คันนี้เลย BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car มาตรฐาน หก ดาว ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนต้องโชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ เอาใจสายซิ่งสายสปอร์ตกันรัวๆเลยนะคะ ช่วงนี้ทาง Europa Motor รับรถเข้าใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยสวยๆ ทุกคันเลยล่ะค่ะนี่คือ BMW Series สอง สองสองศูนย์ i Gran Coupe M Sport ค่ะ น้องเล็กเครื่องแรงและสเปคของเขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ใหม่มากปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมเลขไมล์น้อยค่ะ ไมล์เพียง แปดพัน เท่านั้นเองค่ะ บี เอส ไอ และ warranty คุ้มครองกันไปยาวๆนะคะ บี เอส ไอ คุ้มครอง ห้า ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน กิโลเมตร warranty คุ้มครอง ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดอีกทีปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ ไม่ถึง สอง ล้านบาท คันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าน้องเล็กคันนี้เขามีอะไรเด็ดๆบ้าง เรามารับชมรีวิวกันเลยค่ะด้านหน้าของ BMW Series สอง เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีเงิน ตัดขอบโครเมียม สวยสะดุดตาค่ะ และคันนี้เขามาพร้อมกับสีพิเศษด้วย สี Mineral Grey นะคะ คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ และไฟหน้าก็เปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ และคันนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะและหล่อสุดๆ เขาเป็นรุ่นท็อปค่ะ มาพร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย ในส่วนของกันชนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็เป็นแบบ M Aerodynamic ค่ะ มาดูในส่วนของขุมพลังกันต่อดีกว่า คันนี้นะคะได้เป็นขุมพลังเบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะคะ ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดค่ะ บอกเลยว่าทั้งเร็วทั้งแรงนะคะ เป็นน้องเล็กที่จี๊ดจ๊าดมากๆเลยล่ะค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ซีรีส์สองคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก M ขนาด สิบแปด นิ้วลาย double spoke แบบสลับสีนะคะ และได้เป็นยาง run flat ด้วยค่ะ และแน่นอนดีไซน์บริเวณด้านข้างของเขาตามชื่อรุ่นนะคะ Gran Coupe นะคะ ดีไซน์ท้ายลาดลงต่ำค่ะ เปิดประตูออกมาจะพบกับกระจกแบบ frameless นะคะ ไร้ขอบสวยงามค่ะ และประตูนะคะรองรับระบบ Comfort Access ด้วยนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ มีการตกแต่งแบบสีดำเงา High Gloss Black นะคะ ทั้งกระจกมองข้างขอบประตูนะคะ ทำให้รถคันนี้ดูโฉบเฉี่ยวดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณส่วนท้ายของซีรีส์สองเนี่ยมาแบบเล็กๆน่ารักนะคะ ดูกระทัดรัดมากเลย แต่ก็สวยงามด้วยนะ ดูสิคะดีไซน์ไฟของเขาโฉบเฉี่ยวมากๆ โค้งมาจนถึงด้านข้างเลยนะคะ มีหูแมวด้วยสองข้าง น่ารักจริงๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็มีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง M Sport ที่บริเวณด้านล่างด้วยนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่ค่ะ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลังนะคะ ช่วยในการถอยจอดค่ะ และฝาท้ายนะคะ ก็รองรับระบบ Contactless Tailgate ด้วย มีกุญแจใกล้ๆสอดเท้าเข้าไป สามารถเปิดฝาท้ายได้นะคะ หรือว่ากดปุ่มบริเวณด้านใต้นี้นะคะ สำหรับในการปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นการปิดด้วยมือแบบนี้ค่ะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็สามารถบรรจุสัมภาระได้ทั้งกระเป๋านะคะ เดินทางขนาดเล็ก กล่องรองเท้าต่างๆนะคะ และสามารถเพิ่มขนาดได้ด้วยการพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านในนะคะ จะทำให้ห้องเก็บสัมภาระมีขนาดกว้างแล้วก็ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่คือรถ BMW Series สอง ที่มีเลขไมล์เพียง แปดพัน เท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ดูภายในสิคะ ใหม่มาก เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ เบาะสวยมากๆเลย สีแดงสดนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้า เรียบเนียบตึงนะคะ เหมือนไม่มีการนั่งมาก่อนเลยอ่ะ ท่านที่ได้เป็นเจ้าของไปเนี่ย บอกเลยนะคะ โชคดีสุดๆค่ะ ในส่วนของเบาะที่นั่งคู่หน้าเนี่ย ก็สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ เบาะฝั่งผู้ขับขี่มี Memory Seat มาให้ สอง ตำแหน่งค่ะ สามารถปรับความโอบกระชับบริเวณปีกเบาะได้ด้วยนะคะ และจุดเด่นของ BMW Series สอง ก็คือด้านบนค่ะ จะมีหลังคากระจกพาโนรามามาให้ด้วยนะคะ ขนาดใหญ่เลยอ่ะ เชื่อมไปถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะ ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ การตกแต่งบริเวณคอนโซลด้านหน้า จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ และแน่นอนคันนี้เขามีไฟ Ambient Light มาให้ด้วย มีแบบเส้นสายสวยงามนะคะ เรียกว่า Illuminate Button นะคะ ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ชอบสีไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ M Sport สาม ก้านจับกระชับมือนะคะ ไม่มี Paddle Shift มาให้นะ แต่ฝั่งซ้ายมี Cruise Control มาให้ค่ะ ฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเป็นแบบ Live Cockpit Professional นะคะ แสดงผลแบบ ไอ ดี เจ็ด นะคะ แสดงภาษาไทยด้วยนะ สามารถดูเลขไมล์ข้อมูลต่างๆนะคะ ได้สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะ จอ iDrive คันนี้ขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นชัดเจน ทัชสกรีนได้ด้วยนะคะ หรือควบคุมผ่านปุ่ม iDrive Touch บริเวณด้านข้างเกียร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็มีทั้ง Media Radio นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ มี Navigation แสดงแผนที่นำทางนะคะ ป้อนข้อมูลต่างๆได้เลย รองรับ My BMW App ด้วยนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ สะดวกมากๆเลย คันนี้นะคะ แอร์เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ มีช่องสำหรับวางการ์ดให้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มีช่องใส่แก้วน้ำให้ สอง ช่องค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สาม โหมดด้วยกันค่ะ โหมด Eco Pro Comfort และ Sport ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโหมด Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ และมีระบบช่วยขับถอยหลังด้วยล่ะค่ะ ถัดมาค่ะ มีปุ่ม Auto Hold นะคะ และมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยค่ะ ใหม่มากๆเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่คือยังไม่มีคนนั่งมาก่อนเลยนะคะ ดูเบาะสิคะ เรียบเนียบเหมือนรถใหม่เลยค่ะ เบาะสีแดงสดสวยงามนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยไฟนะคะ สวยงามค่ะ อำนวยความสะดวกด้วยนะ มีแอร์มาให้นะคะ แยกซ้ายขวาค่ะ มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี รองรับ Type C ให้ สอง ช่องนะคะ แล้วมองขึ้นไปด้านบนก็มีหลังคากระจกขนาดใหญ่เลย เชื่อมมาจนถึงด้านหลัง มองไปด้านนอกได้นะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดนั่งสบายมากๆค่ะ และถ้าหากต้องเดินทางไกลนะคะ ก็สามารถวางแขนได้นะคะ และมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมาให้ สอง ช่องด้วยค่ะ สวยสปอร์ตถูกใจไหมคะสำหรับรถ BMW Series สอง คันนี้นะคะ มาพร้อมสีพิเศษ Mineral Grey ด้วยด้านในจี๊ดจ๊าดด้วยเบาะสีแดง ออปชั่นของเขาแน่น ๆ เลย พร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ที่ขับทั้งเร็วทั้งแรงและขับสนุกมากๆ รถคันนี้ไมล์น้อยด้วยเลขไมล์เพียง แปดพัน เท่านั้นนะคะ เหมือนได้รถใหม่ไปเลยค่ะ ในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทค่ะ ถ้าชอบก็ติดต่อทักกันมาได้ทาง Line Official at Europa ขีด UsedCar นะคะ หรือถ้าอยากชมรถจริงแวะมาได้เลยที่โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ มาลองสัมผัสมาลองนั่งกันได้ ทาง Europa มีรถสำหรับทดลองขับให้ด้วยนะ ท่านใดที่อยากสัมผัสประสบการณ์ดีๆเนี่ยแวะมาทดลองขับ Series สอง กันได้นะคะ และถ้าชอบรถ BMW ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ อาร์ ไอ ด้วยนะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ วันนี้ อาร์ ไอ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ